สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ครับพบกับ GPI Troop กันอีกครั้งครับ วันนี้ ผมมาเดี่ยวครับ เพราะว่าน้าตั้มก็ติดภารกิจไปทดสอบรถอะไรสักอย่างหนึ่งผมจำไม่ได้ แล้ววันนี้เขาก็เลยโดดงานเราก็ปล่อยน้าเข้าไปทดสอบกันแล้วกัน แล้ววันนี้ผม มีเจ้า MG6 คันนี้ครับ รถที่เขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยีอังกฤษ เพิ่งเข้ามาจำหน่ายในบ้านเราที่เมื่อไม่นานนี้เองนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเจ้า MG6 คันนี้ ไปเที่ยวกัน ผมนัดน้องฟ้าไว้ที่แถวแถวเขาดินอ่ะพอดีฟ้าเขาไปเยี่ยมญาติอยู่ในเขาดิน ก็เขาบอกว่าไม่เอาไม่เอาจะรอแถวนั้นอะไรอย่างงี้ก็สงสัยเมื่อวานนอนค้างข้างใน <laughs> แถวเขาดินนะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าเจ้า MG6 คันนี้ มันจะขับดีขนาดไหน เรามาดู ภายนอกดิ ดูไฟหน้าครับดูโฉบเฉี่ยวแล้วสไตล์อังกฤษนะ สัญลักษณ์ MG ตัวใหญ่ ซึ่ง ในต่างประเทศในอังกฤษในฝั่งยุโรปนี่เขาก็นิยมกันมากนะรถ MG อย่างนี้นะ แต่ มันมีซันรูฟมาให้ด้วย มีซันรูฟมาให้แล้วก็ ไฟด้านหลัง ก็โฉบเฉี่ยวดีเป็น LED แต่ ดูภายนอกไม่ได้ครับ เราต้องลองขับกันว่ามันจะ สมรรถนะมันจะสุดยอดขนาดไหน เดี๋ยวเราตามไปดูนะครับ โอ้โห
สวัสดีครับพี่อาร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาเที่ยว
ครับ ตอนนี้เรารับน้องฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่นะ
มาแล้วอยู่นี
วันนี้เรามากันสองคนน้าตั้มหายน้าตั้มหนีเที่ยวติดงาน
่ ใช่ ปล่อยให้เราผจญ
หรือหนีเที่ยว
ติดงานปล่อยให้เรามาผจญโลกกันสองคน
ใช่ ตอนนี้เราอยู่ในรถ MG6 คันนี้แล้วนะครับ ก็ทั้งพวงมาลัยทั้งเบาะทั้ง เนี่ยที่หุ้มเกียร์
เกียร์
ก็จะเป็นหนังแล้วก็มีด้ายแดง
แอบสปอร์ต
แอร์สปอร์ต
นิดนิดยนตกรรมอังกฤษแอบสปอร์ต
แอร์สปอร์ต ใช่มันเขาก็บอกเขามาจากรถแข่งไง
นิดนิด อ่า
แต่วัสดุที่ใช้ที่ผมขอ อีกนิดนึงอ่ะขอเพิ่มมาอีกนิดนึง
อ่ะ อ่ะ
ขอดีดีดีขึ้นมาอีกนิดนึงฮะ
นิดนึง
แล้ว ที่สำคัญเลย ที่วางแก้ว มีแค่อันเดียว
มีแค่อันเดียว
มีแค่อันนี้อันเดียว
ฝั่งนี้ก็ไม่มีนะ
ฝั่งนี้ก็ไม่มีซึ่งคนไทยเนี่ยเขาเวลาเขา
ฝั่งนี้ไม่มีนะ
เขาชอบใช้ทำอะไรรถเยอะแยะนะ
เมืองไทยรถติดไง
ก็จะมีน้ำมีขวดน้ำแก้วกาแฟแก้วอะไรซึ่งอัน่เดียวมันคงไม่พอมั้ง
มีน้ำมีหัวน้ำใช ใช่
ใส่แฟนคงด่า แย่งกัน
ใช่
แต่นี่เขามีตู้เย็นนะ
นี่แอบเปรี้ยวแอบเปรี้ยวตรงนี้
แช่ มีตู้เย็น
แอบเปรี้ยวมีตู้เย็นตรงนี้
เหมือนรถอังกฤษอะอังกฤษสมัยก่อนแบบสมัยแบบ นู้นนะ
จริงๆจะเรียกมันว่าตู้เย็นเลยได้ไหมหรือว่าจริงๆมันเหมือนกล่องอเนกประสงค์มากกว่าเนอะ
ไม่ได้ กล่องอะไรผสมแต่มี เขาปล่อยแอร์เข้ามาในนี้มันก็เล้ยแช่สามารถแช่เบียร์แช่อะไรได้เบียร์ไม่ได้เบียร์ไม่ได้
ปล่อยแอร์ได ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แช่โค้กไว้กินนะ
แช่ยาคูเล็กๆอะไรเงี้ยได้
ได้ได้แล้วก็ซันรูฟ
อ่า
เคยเห็นไหม
ยังไง
แบบนี้ตั้งแต่สมัยก่อนเลยเนี่ยไม่ใช่หมุนเอา
ไม่ทันไม่ทัน เหรอ
แล้วเราเคยเจอแต่แบบกดตืดตืดตืดอย่างเงี้ยไม่หมุนเอาแต่มันก็ดีอย่างที่มันเป็นอนาล็อกเราสามารถ
เหมือนกดใช่ไหม อ่ะ โอ้ แค่ไหนก็ได้
ตรงนี้เราอยากแค่นี้อยากแค่นี้แค่นี้ยังไงก็ได้แล้วแต่เรา
อ่า อ่า แล้วแต่เราแล้วแต่เรา
ก็เรียกเลยเขาให้ option มาเยอะพอสมควรแต่ก็ แม่ มันยังผมว่านะมันยังไม่เข้ากับ ก็ต้องปรับอีกนิดนึงอ่ะ เพราะว่า ด้วยวัสดุแล้วก็พวงมาลัยแล้วก็ คือพวงมาลัยคันนี้มันเป็นไฮดรอลิก ซึ่
อ่าเวลาขับมันจะ
ง หนักซึ่งรถบ้านในกรุงเทพเนี่ยรถมันหนัก
อ่า
เพราะว่ารถมันติดแล้วความเร็วมันก็ไม่สูงไงมันก็ทำให้พวงมาลัยมันหนักอ่ะเวลาเรา
หนักไป
เปลี่ยนเลนอะไรมันก็ไม่คล่องตัวไงเวลาเราออกตัวอย่างเงี้ยมันก็จะหนักแล้วพอเวลาเราวิ่งไวๆอ่ะพวงมาลัยก็จะ
อ๋อ อ่ะ
เบาเบาขึ้น
เบาขึ้น
แต่ ผมว่ามันเบาจนเกินไปบางทีมันส่าย
ตามแรงของเครื่องว่างั้น
ใช่บางทีมันสายๆประหลาดประหลาดยังไงก็ไม่รู้แต่ก็ช่วงล่างช่วงเริ่มนี่ที่จากที่ขับมานะ
อ่ะ
ก็ถือว่าโอเค ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ก็ยังมีความนุ่มนวลแล้วก็เก็บเสียงภายนอกได้ดีอยู่
อ่าใช่
ดูดซับแรงกระแทกอะไรได้ดีอยู่แต่ เรื่องของเครื่องยนต์กับเกียร์ บางจังหวะอาจจะดูอืดไปนิดนึงเพราะว่ารถมันหนัก
อ่า
รถมันหนักมันก็เลยดูอืดๆแต่เขาเอาเทอร์โบมาช่วยแล้วเวลารอบปลายๆเวลาเทอร์โบมันทำงานเนี่ย
อืม
ก็สามารถ แซงได้อย่างทันใจดีเหมือนกัน
อ่าเบรกเป็นไง
เบรกคือ บางคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่ากดไปเนี่ยมันจะไหลไหลไปนิดนึงคือบางคน
อ่า
มันจะไม่จึ๊กเหมือนรถสมัยใหม่อ่ะที่มันเป็นเบรกไฟฟ้าเบรกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มัน
อ่า
เนี่ยมันเบรกมันก็ไหลไหลไหลนิดนิด
แต่มันก็แล้วแต่คนชอบอีกใช่ไหม
แต่มันก็หยุดแต่ผมชอบนะเบรกแบบเนี้ยเพราะว่า
อ่า มันก็ไม่หัวทิ่มขนาดนั้น
มันก็แบบเราก็กะระยะของเราได้เวลาให้มันทำความรู้จักกับรถชินกับรถหน่อยมันก็สามารถเบรกได้อย่างนุ่มนวลก็
อืม
โอเควิทยุแอร์ดิจิตอล
ก็ยังแยกแอร์ก็ยังแยก
แยก แยกแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับผมบอก
แยก ใช่แล้วนี่เห็นไหม
นี่แอร์แยกแยกซ้ายขวาวิทยุเขาก็มีหน้าจอมาให้เช็คเช็คเอเวอเรสเช็คอะไรได้หมดจากตรงนี้เลยนะฮะ ตรงนี้ แล้วก็มีแอร์ไอไฟหน้าเขาปรับระดับได้นะ
เหรอ
ได้3 องศา
อ๋อ
มีไอไฟ auto เวลามืดแล้ว มันเปิดเองไม่ต้องห่วงว่าลืมปิดไฟหรือเปล่า
ออโต้ อ่า
ภายในมีอะไรอีกก็
โดยรวมภายในก็
โดยรวมมันก็โอเค
โอเค
แหละแต่
ได้อยู่ได้อยู่
ราคารถอ่ะมัน1.1 ล้านกว่าเนี่ยมัน รู้สึกมันจะแพงไปนิดนึง แพงไปนิดนึง
นี่เดี๋ยวลังเสียงยาวไปนิดนึง
ใช่นิดนึง แล้วก็เรื่อง คือต่อไปเขาอาจจะพัฒนามาดีเพราะว่าเขาตั้งโรงงานในเมืองไทยคือ
ใช่อารมณ์
เขาเอาจริงแหละเขาไม่หนีแบบค่ายอื่น
อ่ะ
รถเล็กๆแค่จีนแค่อื่นที่มาแล้วก็ทิ้ง
ทิ้ง
ไม่มีเขาคงไม่ทิ้งเพราะว่าเขาเอาไทยเป็นฐานการผลิต ตัวนี้ ออกมา
ก็ถือว่ามันเหมือนเป็นรุ่นลองเชิงเปิดตลาด
เปิดตลาดมา
ทำความรู้จักกันก่อนแต่เดี๋ยวส่วนเรื่องการพัฒนาอะไรยังไงต่อไปเราก็ต้องคงต้องติดตามในรุ่นต่อไป
ใช่ใช่ใช่ก็ขอให้เทคโนโลยีมันพัฒนาขึ้นอีกหน่อยนะเพราะว่า
อ่า
โอ้โหนี่อังกฤษแบบอังกฤษโบราณเลยนะคือ เนี่ยสไตล์แบบอังกฤษ
สไตล์คือมันอาจจะเป็นคอนเซปต์ของเขาก็ได้เออ
คือเนี่ย รถอังกฤษมันจะเป็นแบบเนี้ย
อ่า
มันจะแบบ ไม่ค่อยมีอะไรมากแต่คนไทยเขาบ้า option ไง คือโอ้ล้านกว่าบาทต้องเต็มแล้วอะไรเงี้ยวัสดุต้องโอเคแล้วแต่
อ่า
วัสดุที่ให้มาก็ยังไม่ถือว่า ไม่โดนใจผมเท่าไหร่
อ่ะ
อย่างกุญแจนี่ก็พลาสติกแบบโอ้โห
พลาสติก
อ่ะขอดีกว่านี้หน่อยนะ ส่วนเดี๋ยวเราไปลองไปเที่ยวกันแล้วก็ลองขับดูชิวๆในเมืองว่ามันจะขนาดไหน
ดูยาวๆอ่ะ
ดีกว่า
เอาแบบว่าใช้กันจริงๆบนถนนจริงๆเลยชีวิตจริงๆเลยเนี่ย
ใช่ชีวิตจริงๆเนี่ย
ชีวิตวันศุกร์ด้วยวันนี้
ใช่รถติดด้วยมา
รถติดด้วยมาลองมาดูกัน
ก็ลองดูกัน เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันก่อน
โอเคหาของกินด้วยนะ
หาของกินกินไหนอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้แหละตอนนี้เราอยู่ที่ราชวัฒน์ใช่
ราชวัตร แหล่งรวมของอร่อย
ถูกต้องมันออกทีวีไปหลายรายการแล้วนะว่าราชวัฒน์นี่มี แหล่งรวมของอร่อยๆเยอะแยะมากมายที่นี่สมัยเด็กๆผมเคยอยู่ที่นี่นะเคยอยู่แถวนี้
ใช่แล้ว สมัยเด็ก
มาบ่อยมาก สมัยเด็กๆคือร้าน
ๆถ้าพี่อาร์ตเด็กหนูก็คงจะยังไม่รู้เรื่อง
นั่นร้านสมัยก่อนอยู่ยังไงมันก็อยู่อย่างนั้นเลยนะอย่างร้านขนมหวานเมื่อกี้ที่เดินผ่านมา
อ่า
ก็ผมก็เคยซื้อกินก็ยังอยู่นะ
ขนมอะไรเมื่อกี้
ขนมมันเป็นขนมหวานเป็นพวกข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็เป็นขนมหวานแบบของไทยอ่ะ
อ่า
ก็น่ากินดีเหมือนกันเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่าที่ราชวัฒน์ไป
ไป ไปเร็วไปเร็ว โหเบลอเลย
เพื่อมันมีแต่รถอะไรนี้แหละ นมครก
น้ำหมัก
ไอ้ มีจ่ายก่อนแล้ว แบงค์มาอะไรเงี้ย
วันนี้เรามาถิ่นราชวัตรเราก็เลยมากินกันที่ ร้านก๋วยเตี๋ยว นะคะ ยอดผักนายมะ ซึ่งวันนี้ที่ฟ้าสั่งก็จะเป็นผัดซีอิ๊วแล้วก็ที่ขึ้นชื่อของเขาเหมือนกันก็คือเป็นในส่วนของราดหน้า น่ากินไหมดู นี่ ไม่ใช่ของฟ้าคนเดียวนะ บอกก่อนนะ ของฟ้าจานเดียว จะบอกว่า ถ้าพูดถึงเรื่องราคาโอเคแน่นอนทุกอย่างวัตถุดิบมันแพงขึ้นมันต้องปรับขึ้น แต่ด้วยของรสชาติความอร่อยกับปริมาณที่ได้รับฟ้าว่ามันคุ้มมาก ยังไงเดี๋ยวขอตัวกินก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหาที่เที่ยวกันต่อค่ะ คือพี่อาร์ตกินไม่สนใจน้อง ไม่ช่วยทำงาน
อร่อย
ไม่ช่วยทำงานเลย
จากเรา ไปกินของอร่อยกันที่ราชวัตร
อิ่มมาก
สุดๆ
อิ่มมาก จานเบ้อเร่อเลย
ใช่ เมื่อกี้เราวิ่งผ่านรถส่งรถติดอะไรมาก็ ใช้งานในเมืองค่อนข้างจะเหนื่อยนิดนึง
อืม
สำหรับเจ้า MG6 คันนี้ เพราะว่า
อืม
ด้วยพวงมาลัยอ่ะที่มันแบบมันหนักแล้วเมื่อกี้ถอยเข้าที่จอดรถ โอ้โห
คืนไม่ทัน
มัน
มันคืนไม่ทันด้วยความที่ว่ามันหนา
เราไปชินกับพวงมาลัยไฟฟ้าที่
อ่า
มันเบาไงแล้วพอมาเจอพวงมาลัยแบบเป็นไฮดรอลิกอย่างนี้
อือหือ
ก็ต้องปรับตัวกันนิดนึงกว่าจะชินนะ
ก็อีกนั่นแหละ แล้วแต่คนชอบ
ใช่มันก็ต้อง
ก็ต้องวกกลับไปข้อเดิมคือแล้วแต่คนชอบ
อืมใช่ไหม
บางคนก็คือชอบพวงมาลัยหนักๆ มันก็ดูไม่เร็วไปไม่อะไรไป
อ่า
ก็อย่างฟ้าก็ชอบนะ
อ๋อ
พวงมาลัยหนักๆก็โอเค
ก็คนขับรถใหม่ๆก็คงจะง่ายหน่อยใช่มันจะไม่ไว
ใช่จะง่ายหน่อย อ่า
เกินไป เครื่องเสียงก็ถ้าเสียงดีกว่านี้อีกหน่อยก็จะโอเคนะ
ก็อย่างที่บอกเขามาลองเชิงก่อน
อ่าดู
เขามาแค่แบบแนะนำให้รู้จักเออ
อ่าเหรอ อ่ะลองดูฟังเครื่องเสียง
อ่า
เห็นไหม อืมการส่วนการดีไซน์มันก็ ถือว่าโอเคนะ
โอเค
คือภายนอกเนี่ยขับรถขับออกไปที่คนมองนะ
ใช
รถมันดูส่ปอร์ตดูแบบโอ้โห สวยงามใหญ่โต
มันได้อยู่
แต่วัสดุภายในก็ อยากให้ปรับปรุงอีกนิดนึง เพราะว่า คนไทยเนาะซื้อรถราคาล้านกว่าบาท
เขาอยากได้ option อย่างที่บอกอีกแห่ละอ่า
ใช ไอ้กุญแจไอ้ตัวรีโมทกุญแจเนี่ย
อืม
โอ้โห ต้องปรับปรุงวัสดุอย่างแรงเลย
ก็ปรับลง มันเบามันหล่นแล้วมันแก๊กไม่รู้เรื่องเลยหล่นแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อย่างแรง เออ มันจะแตกกันสิ
โอ
มันเป็นพลาสติกที่แบบ
้ เป็นบางๆ
บางไปอ่ะเออขอพลาสติกที่มันดีกว่านี้หน่อย
อืม อ่า
อ่า
มีน้ำหนักกว่านี้ดูแบบนิดนึงอ่า
ให้ มันดูเออให้มันดูดีกว่านี้หน่อยนึง คาดว่ารุ่นหน้าก็คงจะปรับปรุงอีกเยอะเหมือนกันนะ
ใช่
อืมส่วน
ก็ รอดูว่าตัวต่อไปเขาจะมาในรูปแบบไหนอะไรยังไงใช่ดูว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้าง
อ่ะใช่ไหม แต่ตัว อืมใช่เพราะศูนย์บริการเขาก็จะเริ่มเปิดไปเรื่อยๆ
ก็อย่างที่พี่
ตอนนี้ก็เปิดมาที่หนึ่งแล้วที่เกษตรนวมินทร์อืม
ก็อย่างที่พี่อาร์ตบอกเขาก็ไม่ทิ้งเราแน่ๆล่ะยังไงก็มีอยู่นี่แล้ว
เพราะโรงงานเขาอยู่นี่แหมจะไปไหนล่ะ
ก็ให้โอกาสเขานิดนึง
เจ้าพ่อใหญ่มาลงทุนเองโอ้
เรา ใช
ยซี่พีมาเองเลยแหม
ก็รอดูต่อไปนะกับ
เขาคงไม่ทิ้งหรอกนะ
ใช่ อันนี้ก็เดี๋ยว เข้าไปเที่ยวก่อน
ไป
แดดร้อนเดี๋ยวเดินได้น้อยไปเที่ยวไปเที่ยว
ไปเที่ยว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  ถ้าลูกมันก็ตัวใหญ่กว่านี้แล้วที่บ้านนะ
Sun conure มันจะใหญ่กว่าเลิฟเบิร์ด นิดนึง ก็ประมาณนี้เนาะ
เนี่ยตัวนี้
น่าจะประมาณนี้ น่าจะประมาณนี้
มาบอกแม่ว่าหลุดมา
หลายหมื่นอยู่ ไม่เอาพี่ต้องซื้อให้มันตัวเล็กๆอะอันนั้นเราเก็บง่ายกว่า
นี่แหละตัว
ที่บ้านพี่อะขนกระจุยหมดแล้วน่ะ
มันกัดขนตัวเองเว้ยแล้วก็ดึงทิ้ง
มันมีปัญหาไงแล้วของแม่งเลี้ยงไม่ดี
นก มีปัญหา
นกมีปัญหาให้เลี้ยงนกทั้งทีให้กินแต่โอโจ้ คนเราเสียนกเลี้ยงนกเสียนกเลี้ยงหมาเสียหมาหมด
อ้าว อร่อยนะ ไหนนก
เนาะ ใช่ไหม
ไหนนกอ่ะ
ก็นั่นไงก็ดูไปสิ
เอาดิเอาที่อยู่ข้างนอกเลย
เฮ้ยร้อน
อันนี้
นี่ไงน่ารักด้วยมันมีกำลัง
ซื้อหมาให้ อยู่ธรรมชาติมีความสุขกว่า ครับให้อาหารจระเข้อยู่
ใช่
จระเข้กินหิน
หลังจากที่เดินกัน เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วนะ
เดินกันเหนื่อยแล้ว
วันนี้ก็พามาเที่ยวเขาดินกัน
ใช่
สนุกสนานบ้างไม่เคยมาแล้วตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วกี่ปีมาแล้วเนี่ยไม่เคยเข้าเขาดินเลย วันนี้เราก็
ใจกลางเมือง
มาตอบสนองความนีดของ น้องฟ้า
<laughs> อันนี้ส่วนตัว
อยากมาเหลือเกินโอเคสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ
อันนี้ส่วนตัวอยากมา
MG6 ที่
เอื้อเฟื้อรถมาให้เราถ่ายทำในวันนี้ค่ะ
รถ <laughs> ใช่ สำหรับเทปหน้าเราจะไปกันที่ไหนหรือและจะเป็นรถอะไรต้องคอยติดตาม
ใช่แล้วก็สำหรับที่ใครมีคำถามอยากจะถามอะไรนะคะกับทางเราเดี๋ยวเราจะช่วยหาคำตอบให้เกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ก็สามารถนะคะ inbox มาถามกันได้ที่ Facebook นะคะ
นะฮะ
.com/gangpiinternational ค่ะ
นะโอเคสำหรับวันนี้
วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวกลับบ้านแล้วเนอะร้อนไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เอาละ ใช่ไป สวัสดีครับสวัสดีครับให้อาหารจระเข้ต่อ
เงียบเงียบ เลี้ยงดีๆดิ